ครับ วันนี้เราจะมาเปิดตำนาน พระกรุวัดหัวเมือง จังหวัดนครสวรรค์ จังหวัดนครสวรรค์เป็นชุมชนเก่าแก่มาแต่โบราณนับเป็นพันปีมาแล้ว ในพุทธศตวรรษที่ 13 ถึง 16 ดินแดนแถบนี้ก็ได้รับอารยธรรมจากอินเดีย มาตั้งแต่สมัยทวาราวดีเป็นต้นมา ดังนั้นจึงเคยมีการค้นพบเมืองโบราณต่างๆอยู่มากมายหลายเมือง เช่นเมืองจันเสน เมืองดงแม่นางเมือง หรือบ้านโคกไม้เดน และก็มีร่องรอยคล้ายเมืองโบราณที่พบในภาคอีสานด้วย จากศิลาจารึกซึ่งค้นพบที่ดงแม่นางเมือง แปลความว่าเป็นดินแดนที่มีชื่อในอดีตว่าธัญบุรี จากการขุดพบศิลาจารึกที่ดงแม่นางเมืองนั้น ยังมีการขุดพบพระพุทธรูปสำริดและพระพุทธรูปหินทราย ศิลปะแบบขอมบายนแบบลพบุรีอีกมากมายในหลายแห่ง จังหวัดนครสวรรค์เคยมีชื่อเรียกอีกหลายชื่อเช่นเมืองพระบาง เนื่องจากเคยเป็นเมืองที่พักระหว่างทางของพระพุทธรูปสำคัญที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงอัญเชิญมาจากประเทศลาว และภายหลังโปรดเกล้าให้นำกลับไปคืนแล้ว หรือชื่อเมืองชอนตะวัน ซึ่งเรียกตามลักษณะของเมืองที่หันหน้าไปทางทิศตะวันออก เมืองสี่แคว เรียกตามการมาบรรจบกันของแม่น้ำสี่สาย หรือเมืองปากน้ำโพที่มา จากคำว่าปากน้ำโพ คือมีตัวเมืองตั้งอยู่ณสถานที่ของแม่น้ำใหญ่ที่ไหลมาบรรจบกันนั่นเอง ในปีพ.ศ. 2438 นครสวรรค์เป็นหนึ่งในสี่มณฑลแรกที่ตั้งขึ้น โดยมีอาณาเขตเมืองนครสวรรค์ กำแพงเพชร ตราด ชัยนาท อุทัยธานี พยุหคีรี มโนรม และสรรบุรี ทั้งในสมัยรัชกาลที่ 5 มีการเปิดเดินรถไฟสายเหนือมาถึงปากน้ำโพเป็นทางเลือกใหม่สำหรับการเดินทางและการขนส่ง กระทั่งสมัยรัชกาลที่ 7 มีการออกพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการปีพ.ศ. 2476 จึงได้ยุบเลิกมณฑล นครสวรรค์จึงมีฐานะเป็นจังหวัดตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา และประมาณปีพ.ศ. 2510 ทางจังหวัดได้ขยายถนนและขุดลอกวางท่อประปาบริเวณวัดหัวเมือง ก็ได้มีการขุดพบพระเครื่องพระกรุที่วัดหัวเมืองในเขตอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ พระที่แตกกรุออกมานั้นมีอยู่ด้วยกันสองแบบคือเป็นพระประทับนั่งปางมารวิชัยซึ่งเรียกชื่อกันว่า พระนางพญากรุวัดหัวเมืองและพระพิมพ์แบบซุ้มนครโกษา ที่เรียกกันว่าพระซุ้มนครโกษากรุวัดหัวเมือง พระทั้งหมดที่พบจะเป็นพระเนื้อชินตะกั่วสนิมแดงทั้งหมด จำนวนที่พบก็ไม่มากนัก และก็ไม่มีใครได้จดบันทึกเรื่อง จำนวนไว้ว่ามีจำนวนที่พบเท่าไหร่จึงไม่ทราบจำนวนที่แน่นอนของพระที่พบ จากการพิจารณาของพระเครื่องกรุวัดหัวเมืองนี้สันนิษฐานกันว่าน่าจะสร้างในยุคต้นของสมัยอาณาจักรอยุธยาเรืองอำนาจ ส่วนพระนางพญาหรือพระนางพญาวัดหัวเมือง ลักษณะพิมพ์ทรงเป็นสามเหลี่ยมชรูดเหมือนพระนางพญาวัดนางพญาจังหวัดพิษณุโลก พุทธลักษณะองค์พระประธานประทับนั่งแสดงปางมารวิชัยแบบขัดสมาธิราบ พระเกศเป็นแบบเกรดปีพระพักแบบผลมะตูม พระเนตรพระนาสิกและพระโอษฐ์เลือนลางปรากฏพระสออยู่ในที่ พระอุระอวบอูมพระกรข้างขวาทอดตรงแบบพระนางพญาพิษณุโลก ส่วนข้างซ้ายวาดเป็นเส้นโค้งเข้าหาลำพระองค์การซ้อนพระเพลาแบบขัดราบเฉพาะข้างขวาติดชัดเจนทุกองค์ ส่วนพระซุ้มนครโกษาหรือพระพิมพ์ซุ้มเรือนแก้วพิมพ์ทรงเป็นรูปห้าเหลี่ยมมุมมน ลักษณะองค์พระประธานประทับนั่งแสดงปางมารวิชัยเหนืออาสนะฐานบัวเล็บช้างพระเกศเป็นแบบเกศฝารมีติดชัดเจน พระเนตรส่วนใหญ่ติดชัดและโปนออกมาแบบตาตั๊กแตน พระโอษฐ์แบะมีเส้นซุ้มประภามณฑลเป็นเส้นนูนซ้อนกันอยู่สองเส้น รอบๆเส้นซุ้มมีเส้นขีดคล้ายรัศมีโดยรอบ พระเครื่องกรุวัดหัวเมืองเมื่อขึ้นมาจากกรุใหม่ๆนั้นจะมีสนิมไขขาวปกคลุมเกือบทั่วทั้งองค์ เมื่อนำมาล้างเอาคราบสนิมไขขาวออกแล้วนั่น ก็จะพบเนื้อในที่มีสนิมแดงสวยงามสีแดงเข้มอมม่วง ตอนพระแตกกรุใหม่ๆนั้นสะสมราคาก็ยังไม่แพงมากนัก แต่ต่อมาพระได้เข้าสู่ส่วนกลางในกรุงเทพมหานคร พระของกรุนี้ก็ได้หมดไปอย่างรวดเร็ว เนื่องจากเป็นพระที่มีสีสนิมแดงสวยงาม และมีขนาดเล็กเหมาะแก่การนำไปเลี่ยมห้อยคอ ว่ากันว่าพุทธคุณเด่นทางด้านแคล้วคลาดและคงกระพันชาตรี ในปัจจุบันไม่ค่อยได้พบเห็นพระ ของกรุนี้กันมากนักแล้ว เพราะโดนเก็บกันหมด จะด้วยพุทธคุณที่เป็นประจักษ์สำหรับผู้ที่นำไปใช้ หรือจะด้วยสนิมแดงที่สวยสดใสของพระกรุนี้ จำนวนพระที่แตกกรุออกมาก็น้อยด้วย จึงหายากมากในปัจจุบัน ส่วนราคาเช่าหาของพระกรุวัดหัวเมืองนี้ก็อยู่ที่หลักหมื่นขึ้นไป จนถึงหลักแสนในองค์พระที่สภาพสวยเลยทีเดียว ครับ และนั่นก็เป็นวัตถุมงคลที่บรรพบุรุษของเราได้สร้างไว้ เพื่อเป็นพุทธบูชา เพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนา เพื่อจารึกไว้ในแผ่นดินให้ลูกหลานได้ระลึกถึงพวกท่าน แม้เวลาจะผ่านมาหลายร้อยปี แต่คุณค่าทางประวัติศาสตร์ก็คงจะถูกจารึกไว้ตลอดไปไม่เสื่อมคลาย และพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ